หลายคนคงทราบกันดีนะครับว่า TOYOTA SURE เป็นการขายรถ Toyota มือ 2 คุณภาพดีนะครับ และ TOYOTA SURE เนี่ยก็มีการรับประเมินราคาของรถคุณนะครับ ได้ที่ TOYOTA SURE เนี่ยฟรีเลย และมีการรับแลกเปลี่ยนรถใหม่ป้ายแดงจาก Toyota ได้เลยนะครับ และตอนนี้ TOYOTA SURE ก็มีรถใช้แล้วคุณภาพดีรูปแบบใหม่ครับ ซึ่งเรียกว่า Sure Certified by Toyota ครับ TOYOTA SURE มีรถให้เลือกกว่า 1,400 คัน และครอบคลุมมากถึง 112 โชว์รูมทั่วประเทศ Sure Certified by Toyota มีรถให้เลือกด้วยกัน 3 ประเภทครับ และแต่ละประเภทเนี่ยมีสิทธิพิเศษที่แตกต่างกันไป และสภาพรถที่แตกต่างกันไปนั่นเองครับ และนี่นะครับคือประเภทแรกครับ Certified 5 Year ครับ ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าเป็นรถที่ใหม่มากๆนะครับ ใช้ไม่เกิน 5 ปีและวิ่งไม่เกิน 120,000 กิโลเมตรครับ และมีการครอบคลุมอะไหล่ถึง 8 ระบบ 152 รายการและฟรีนะครับ ค่าแรงการเช็คระยะ 2 ครั้งที่ Toyota ทั่วประเทศเลยครับ และคันนี้ครับคือรถยนต์ประเภทที่ 2 นะครับ ซึ่งวิ่งไม่เกิน 12 ปี หรือว่า 250,000 กิโลนั่นเองครับ ซึ่งผมต้องบอกเลยว่าคันนี้นะครับมีการครอบคลุมอะไหล่ถึง 5 ระบบนะครับ แล้วก็ 92 รายการใน 5 ระบบนั้นนะครับ และนี่ครับคือประเภทที่ 3 ครับ Certified Gold ครับ ซึ่งเป็นรถที่ใช้ไม่เกิน 12 ปีเหมือนกันครับ และวิ่งไม่เกิน 250,000 กิโลนะครับ แต่ว่าคันนี้มีการครอบคลุมอะไหล่นะครับ 6 ระบบ 115 รายการครับ ซึ่งครอบคลุมระบบอะไหล่ไฟฟ้าทั้งคันเลยครับ จุดเด่นของ Sure Certified by Toyota นะครับ อย่างแรกเลยก็คือคุณเนี่ยขับสามารถสบายใจได้เลย เพราะว่าคันนี้นะครับมีการรับประกัน 1 ปีหรือ 20,000 กิโลนะครับ รองรับรถอายุถึง 12 ปีนั่นเองครับ จุดที่ 2 นะครับ Toyota นะครับรับประกันคุณภาพรถยนต์เลยว่าคันนี้นะครับได้มีการตรวจถึง 280 จุดรอบคันเลยนะครับ สามารถรับประกัน 100% ได้ว่าคันนี้ไม่มีการชนหนัก น้ำท่วม กรอไมล์หรือว่ากระทั่งดัดแปลงใดทั้งสิ้นเลยครับสำหรับ TOYOTA SURE ครับ รถยนต์ของ TOYOTA SURE นะครับสามารถขับได้อย่างไร้กังวลเลย เพราะว่าสามารถเคลมอะไหล่แท้ได้ที่โชว์รูม Toyota 500 แห่งทั่วประเทศไทยเลยครับ TOYOTA SURE ยังมีบริการฉุกเฉินช่วยเหลือพิเศษ 24 ชั่วโมงนะครับ รวมไปถึงมีข้อเสนอพิเศษจากสถาบันการเงินชั้นนำของประเทศไทยด้วย ใครนะครับที่สนใจรถยนต์มือ 2 คุณภาพดีแบบนี้นะครับ สามารถมาชมที่โชว์รูมของ TOYOTA SURE ทั่วประเทศนะครับ รถยนต์ Sure Certified by Toyota หรือว่าสามารถไปชมได้ที่ www.toyotasure.com ครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ